อันนี้เอากี่โลลูก
อันนั้นส้ม อันนี้ส้มแค้ว
ไม่แนวส้มๆแค่วอะค่ะ
<laughs> คนอีสาน
อันนี้กี่โลลูก
อันนี้โลเอาสัก3 โล
แตงโมใบใหญ่ดีนะ
ค่ะเป็นคนขอนแก่นลงรถเมื่อกี้นี่เพิ่งมาถึง
แตงโมลูกใหญ่
ค่ะ เอาแตงโมลูก
กรุงเทพก็อยู่แถวรามค่ะ
เอาลูกหวานหวาน
เอาลูกเล็กใช่ไหมลูก
ค่ะ
เอาไว้ทำน้ำพริกอืม
เอาลูกเล็กๆ
นี่ยิ้มเร็วยิ้ม
เป็นพี่ส้มเลย
วันนี้จะมาแล้วรู้นั้นเดี๋ยวให้มา
นี่มานี่เร็วมา นี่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 มานี่เร็ว นี่ เอาตามมา เร็วเร็วเร็ว นี่เร็ว ตามมาเร็ว เร็วพี่พาไปหาเต่าเร็วเร็วนี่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  เร็ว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  นี่รีบเดินเร็วรีบเดินเร็วนี่พี่พาไปหาเต่าเร็วนี่ เร็วเร็วมาเร็ว พาไปหาเต่า อ้วน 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 ตื่นยังเนี่ยฮะ ดูดิอ้วนตื่นยังโอ้โห อ้วนตื่นแล้วมานี่ อ้วนตื่นแล้วเห็นยัง มันมาใกล้จัง มันมาใกล้จัง โอ้ย เร็ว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  นี่เร็วนี่นี่นี่ นี่เร็ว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  นี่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 เร็วโอ้โหมีแวะกินน้ำอีกโอ้โหสองอึกเลย
หิ้วกันใหญ่เลย ดูพี่เคยมาถึงใช้แรงเลย
โอ้ยเรา
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
แค่นี้แค่นี้
ไปไหนนี่ไปไหน
จากต้นอ่ะ
โอ้โหวันนี้มันอ๋อยังร้อนอยู่
เอาเลยพี่แค่กล้วยหนูแน่นแล้วตอนนี้
นี่ลองก่อน
ต้องลอง
พี่เฟย
ขอบคุณค่ะ
นี่แตะเนย
เอาเนี้ยเอานี้ไปแตะแบบ
แต่เยอะๆได้ไหม
แตะประกบให้มันให้เนยมันละลายอ่ะให้เนยมัน
ใช่แต่เยอะๆอ่ะ
หรอ
ละลายใช่
นี่หรอ
ละลายไหม โอเค แล้วลองใส่ปากดู
ใส่ปาก <laughs> สองมือมาถึงกินก่อนเลย
มาถึงก็คือ
เป็นไงบ้าง
กินกิน เออว่ะ
นะมันอร่อยนี่ยังขาดอีกอย่างรู้ไหมอะโวคาโด
มันนิ่ม
อะโวคาโดกินกับเนี่ยอร่อยเลย
ถ้ามีอะโวคาโดนะโอ้โหที่สุด
หอ
กล้องสวยคนก็สวยไง
กาแฟ
เนี่ยนะอุ้ยแต่มันเย็นไปนิดนึงถ้าเรามันต้องพวกนี้
มันต้องร้อนกว่านี้ อุ่นกว่า
ควัน
ใช่ต้อง
นี้
เลย
ร้อนกว่านี้มันจะแบบควัน
กาแฟหอมๆ แล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรก่อนเลยค่ะ
อร่อยมาก
ตอนนี้หิวที่
<laughs> สามอย่าง
กินไปสมอเลย
สุดยอด
ขวางเลย
อือหืออืม
นี่ ลองอัน
ฉ่ำ
อันนี้อร่อย
นี้ก่อน อันนี้จะเป็นเหมือนไอ้เพสเซลอะที่มัน
มันจะกรอบเนี่ยพี่เป้ยเห็นไหม
อยู่นี่กลับไปน่าจะน้ำหนักขึ้นเพิ่มไปอีกแล้วนะ
เขามาก็อ้วนกันทุกคนแหละ
พี่เป้ยลอง
ขอบคุณค่ะ
เตาถ่าน ที่เรากินเตาถ่านเพราะว่าเตาแก๊สเราหมด
อืมไม่ใช่
แล้วก็เตาถ่านมันก็ได้หอมไปอีกแบบหนึ่ง
เราพูดเล่น
ไม่มีใครขำ
น
เอาเวลาไปแคมปิ้งเขาก็อย่างนี้แหละ
ให้เลย เออ
อืม
เอาใหม่เดี๋ยวหนูดู
อื้อหืออื้อหือฟินนะ
ช่วงนี้กำลังเหอถ่ายวิดีโอ
โอ้
หัวตั้งนะ มานี่ตามมาลูก
ไปไหนกันอ่ะ
ที่ตรงนี้มันเย็นๆเลยนี่มาดูตรงนี้พาไปดู กาแฟโบราณ
เหมือนต้ม ช้อนเงินช้อนทองอ่ะ ไปมานีเดินเร็ว
ไม่ใช่ แล้วมันจะแข็งตอนนี้ตอน
ใช่ใบมันจะเขียวเข้ม
มานีนำเลย
นำนำนำ
เออ ไปมานีไปเร็ว
เออนี่พาทัวร์
นีไปเลย เดี๋ยวพาเขาตามนีไปเร็ว
นี่พาทัวร์นี่พาทัวร์
ไม่มีรู้เรื่องว่ะ มาเร็วไปเร็ว ไปเร็วพาเขาไปหน่อยเร็วที่รักไปเร็ว
นี่พาทัวร์นะคะ
นี่พอบอกที่รักนี่เดินไวเลยนะ โอ้โห นี่เรียกมณีว่าที่รักนี่มณีเดินไวมากเลยเนี่ย
นี่หน่อไม้นี่นะคะที่เราเอาไปแกงส้มเนี่ยแหละ
นี่หน่อไม้ตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ
เก๋มาก
นี่ไง กาแฟโบราณนี่
แต่ว่ากอใหญ่กว่านี้
ใช่กาแฟโบราณอย่างนี้
อืม
อันนี้จะเป็นเตาฟืน จะมีช่วงหน้าหนาวนะคะ
บรรยากาศกำลังดีค่ะตอนนี้ ไข่เต็มปากเลยนะคะตอนนี้
ใช่ <laughs>
บรรยากาศกำลังดีแบบว่า กาแฟ ข้าวแบบเอามาปิ้งใส่ไข่เลิศ
ใช่ มีทุกอย่างแหละตอนช่วง หนาวหนาว
ก็ทำเอาใส่ยัดใส่ขวดไปหรือแม่บางทีก็ไปใส่ถุงมา
เหรอ อ่าใช่
ใช่มิ้นซื้อโหลมาเพราะว่าขวดมันเป็น
อ๋อมันจะ
ถ้าเป็นขวดพลาสติกมันจะไม่ดี
แล้วก็หน่อไม้แบบเนี้ย สดๆแบบนี้นะพี่ เอาไปต้มแล้วก็ทำน้ำ
เอาไหม เดี๋ยวให้พี่เฟยหักแต่แบบเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนกล้วยอ่ะ
อืม
หักเลยพี่เฟยโชว์
อุ้ยไม่ได้มันเป็น
ไม่ หัก <laughs> หมูถ้าหักได้นี่ก็เก่งมากเลย
เวลาพูดอะไรเป็นมุกนี่แบบเอาจริงเอาจัง
เนี่ยอย่างเงี้ย เอาจริงเอาจริงหน้าจริงจังไง
นี่
ไม่ละแบบนี้นะเอาไปทำน้ำพริกกะปินะน้องมิ้นอร่อยมาก
นี่มะละกอต้นที่พี่เต่าปลูกพี่เฟ้ยภูมิใจนำเสนอว่า
อุ้ย มีหน่วยเดียว
ไปต้นอื่นก่อนเลย ไปต้นอื่นก่อนเลย
น่าสงสารมาก
เดี๋ยว
น่าสงสารมาก
ตอนนี้ยังเด็กอยู่ยังไม่มีลูกนะฮะ ไม่มี
มีลูกเดียว
ฟังเขาไว้แล้วก็นะ
นี่นะ
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ไปมานีเรา Let's go ฉันด้วยนะ มานั่งพุงหย่อนจ้อง นั่งพุงหย่อนแล้วก็จ้อง
มาเอาตรง
มองหน้าสุด
มีดอกไม้ตรงไหนอีก นี่พี่เฟ้ยต้องมาตรงนี้
โอ้โหข้าแมวพุง ข้าแมวพุงไม่ลงแล้วค่ะตอนนี้
นี่รับแดดรับแดด
เอา <laughs> ตกใจหมดบ่มแดดฟิวบ่มแดด
ทำงี้
แสงสวยอันนี้
ลองเอามือ
แสงสวยดิ
ข้าแมวพุงไม่ไหว
ไม่แบบเอียงหาแดดเลยใช่ โอเคไหนลองวางแขนลงนะคะ ยิ้มค่ะ ตะเลือดโตนเนาะมากินมาโซตอนกินเขา
เออมันอิ่มแล้วมันแน่นนะเข้าใจป่ะ <laughs> มันต้องให้ย่อยก่อนนะคะ เออทำไมถ่ายฉันไม่อ้วนเหมือนช่างภาพเมื่อวาน
เดี๋ยวถ่ายให้นี่มาตรงนี้นกกระบด
เออถ่ายรูปเก๋มากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะคะ โอ้โอ้
โอ้
ย ยิ้มแล้วหน้าอ้วนไง
โอเค เลิศ
นี่พี่มณี น้ำมณีหมดแล้วนะใบมิ้นเหยียบแล้วเมื่อกี้
เออน้ำหมดแล้ว
นี่พี่เฟยมาทางนี้
โอ้โหแล้วก็อิ่มเนาะ
นี่ มาฟิวตรงนี้ตรงนี้ฟิวเข็นจักรยานด้วย จับเฉยๆใช่ไม่จะถ่ายแบบนี้ งอแขนนิดนึงข้างนี้นิดเดียวใช่ตั้งฉาก
จักรยานเมื่อก่อนยังดีๆอยู่เลย
โอเคสวยด้วย
พี่แบบสาวซุกซน
นี่ไงมิ้นมุมนี้ไง
ข้าวเหนียวมากก็เหนื่อย
ไหนฟืน
มิ้น
มุมฟืนเรามามุมฟืน เอาพี่เฟยต้องเดิน
ฟืนแล้วก็
จงมุ่งไปแหนนี่
สลับไปข้างหลังอ่ะ
เอาชุดอื่นไทยน้ำนะเด้อ มืออื่น
เตรียมชุดมาเยอะเตรียมชุดมาถ่ายรูป
นะอ๋อ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นฟิลแบบ
นี่เอาทางนี้พี่เฟยนี่ไม่จะเอามุมฟืนนี้เฟยก็มองกล้องทางนี้ ระวังด้วย
ยังไง
เออนั่นแหละ นี่ลบ อย่าบอก ยิ้ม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 
เออเลิศเลิศเลิศโอเค
นี่สวยไหม
เลิศ ดอกบัวสวยมาก
สุดยอดเลยแบบนี้
สุดยอด สุดยอดถ่ายอีก88 ล้านรูปค่ะ
ระวังหักนะพี่เฟย
อุ้ยแรงมากแรงที่สุดในโลก
อุ้ย
วันนี้ลูกค้าไปให้มา
สวยมากเลยค่ะ
ให้เลย พญานาค